สวัสดีครับ เรื่องเล่าจากแฟนคลับ ช่วงแฟนคลับชวนคุย วันนี้มาพูดถึงเรื่องชายชราขายไข่ปิ้ง มีคุณนายท่านหนึ่งเดินมาแล้วบอกว่า ไข่ปิ้งขายยังไง พ่อค้าชายชราก็บอกว่า ฟองละ5 บาทครับ คุณนายถามว่า ถ้าฉันซื้อ6 ฟอง 25 บาทได้ไหม แท้จริงแล้วควรจะเป็น 30 บาทนะครับ คุณนายก็ขอต่อเสีย5 บาท พ่อค้าชายชราก็บอกว่า แล้วแต่คุณนายเถอะ อยากจะซื้อเท่าไรก็จ่ายเท่าไรก็ว่ามาเลยตามสะดวก วันนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีของผมก็ได้ เพราะตั้งแต่เช้ามายังขายไข่ไม่ได้เลย ตกลง คุณนายซื้อไข่จากชายชราในราคา 25 บาท แล้วเดินหิ้วไข่6 ฟองมาขึ้นรถเก๋งที่เพื่อนนั่งรออยู่แล้ว แล้วคุณนายก็คุยกับเพื่อนอย่างภาคภูมิใจว่า ฉันซื้อไข่ได้ในราคาถูกกว่า จากพ่อค้าคนนั้น ปกติขาย 30 บาท แต่ฉันซื้อได้ในราคา 25 บาทเอง หลังจากนั้นคุณนายและเพื่อนก็ไปยังภัตตาคารแห่งหนึ่ง สั่งอาหารมามากมายเต็มโต๊ะ และทานกันอย่างเพลิดเพลิน แต่ทานยังไงก็ทานไม่หมด อาหารเหลือทุกจาน ในที่สุดก็เรียกพนักงานมาเช็คบิล พนักงานแจ้งว่าทั้งหมด 1,400 บาทครับ คุณนายก็ยื่นเงินให้ 1,500 บาท แล้วก็บอกไปว่าหนูไม่ต้องทอนนะคะ แค่นี้มันธรรมดามากสำหรับเจ้าของภัตตาคาร แต่สำหรับพ่อค้าชราที่ยืนขายไข่ปิ้งข้างถนน ถ้าเขารู้มันอาจจะเจ็บปวดมากก็ได้ จุดสำคัญก็คือว่าทำไมบางคนเวลาซื้อของจากพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสด รถเข็น แผงลอยริมถนนฟุตบาท หรือชาวบ้านธรรมดาที่มาค้าขายหาเช้ากินค่ำ มักจะต่อรองราคา และรู้สึกพึงพอใจ หากซื้อได้ถูกกว่าราคาที่พ่อค้าแม่ค้าตั้งไว้ แต่พอเวลาที่ไปเดินห้างสรรพสินค้า หรือทานอาหารในร้านอาหารใหญ่ๆ หรือช้อปปิ้งสินค้าราคาแพงๆ กลับไม่เคยคิดจะต่อรองราคาแม้แต่บาทเดียว แถมยังรู้สึกภูมิใจ รู้สึกตัวเองดูดี หากได้จ่ายเงินมากกว่าราคาที่เขาขาย ผ่านการให้ทิปพนักงานบริการ หรือบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องทอน หรือจ่ายง่ายๆสบายๆ เพื่อให้ตัวเองดูสวยดูหล่อดูรวย ทั้งๆที่พ่อค้าแม่ค้าเหล่านั้น ตั้งราคาสินค้าบวกกำไร และผลตอบแทนอย่างคุ้มค่าเอาไว้แล้ว ห้างร้านมีต้นทุนชีวิตที่สูงกว่า มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ดีกว่าพ่อค้าแม่ขายที่หาเช้ากินค่ำและขายสินค้าราคาถูกราคามหาชน ลองมาทำแบบนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตดีไหม เวลาที่เราไปซื้อของในตลาด ตามร้านค้าริมฟุตบาท รถเข็น หรือพ่อค้าแม่ค้ารถเร่ หรือชาวบ้านที่หาเช้ากินค่ำโดยทั่วไป ให้เต็มใจซื้อโดยไม่ต้องต่อรองราคาเขา จะดีกว่าไหม ยินดีจ่ายเงินมากกว่าราคาสินค้าที่เขาขาย ด้วยใจที่เป็นกุศล ใจของผู้ให้ ใจของผู้พร้อมที่จะแบ่งปัน เพราะมันเป็นการทำบุญที่มีค่ามาก เป็นการให้แบบที่คนรับไม่รู้สึกเสียศักดิ์ศรี แล้วลองสังเกตดูว่า ทุกครั้งที่เราได้คิดดี พูดดี ทำดี ใจเราจะรู้สึกเบาสบาย อบอุ่นละมุน และภาคภูมิใจในตัวเองเป็นที่สุด เพราะยิ่งให้ยิ่งได้รับ และการให้ไม่มีที่สิ้นสุด คนให้มักจะมีความสุขมากกว่าคนรับเสมอ เรื่องราวเหล่านี้ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับช่วยคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ท่านพร้อมที่จะเป็นผู้แบ่งปันหรือยัง เพราะมันเป็นการทำบุญที่มีคุณค่ามาก เป็นการให้แบบที่คนรับไม่รู้สึกเสียศักดิ์ศรีนะครับ แฟนคลับท่านนี้บอกว่าอยากจะเล่าเหมือนกัน เมื่อ100 ปีก่อน คนจีนหนีความยากจนเสื่อผืนหมอนใบ มาเมืองไทย มาเป็นกุลี มาแบกมาหามข้าวสาร มาลากรถ มาขายน้ำเต้าหู้ คนไทยดูถูกเรียกไอ้เจ๊ก แต่คนจีนเขาขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ อยากเป็นเจ้าของกิจการ อยากจะเป็นพ่อค้า คนไทยชอบสบาย อยากเป็นเจ้าคนนายคน รับราชการมียศถาบรรดาศักดิ์ มีเกียรติ คนจีนวันนี้ร่ำรวย เป็นเจ้าของกิจการมากมาย ส่วนคนไทยยังเป็นลูกจ้างและเป็นลูกหนี้คนจีน คุณเห็นไหม เมื่อ 50 ปีก่อน คนอินเดียมาจากบังคลาเทศ หนีความยากจนมาที่เมืองไทย เข้ามาเป็นยาม เป็นคนขายนมแพะ ขายถั่ว คนไทยดูถูกเขา เรียกไอ้บังขายถั่ว คนอินเดียเขาขยัน เจียมเนื้อเจียมตัว ประหยัด เก็บออม อดทน ไม่ยอมเสียเปรียบ วันนี้คนอินเดียเป็นเจ้าของกิจการมากมายในประเทศไทย ส่วนคนไทยเป็นลูกจ้างและเป็นลูกหนี้คนอินเดีย ย้อนไปดูเมื่อ 30 ปีก่อน คนเวียดนามอพยพมาที่ประเทศไทย เพราะเกิดสงคราม มาเมืองไทยมาเป็นลูกจ้าง ทำประมง ทำนา ซ่อมรถ คนไทยก็ดูถูกเขา เรียกว่าไอ้แก้ว วันนี้เมืองไทย โดยเฉพาะทางอีสานและภาคตะวันออก คนเวียดนามเป็นเจ้าของกิจการมากมาย ส่วนคนไทยเป็นลูกจ้าง และเป็นลูกหนี้คนเวียดนาม สถานการณ์วันนี้ คนเขมร คนลาว คนพม่า คนอินเดีย เข้ามาที่ประเทศไทยทั้งถูกต้องและแอบหนีเข้ามา เพราะ AEC เปิด รับค่าแรงกันไปคนละ 300 บาท เข้ามาเป็นคนรับใช้ในบ้าน เป็นพนักงานโรงแรม เป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหาร เป็นเด็กปั๊มน้ำมัน เป็นคนงานก่อสร้าง คนไทยดูถูกเขา เรียกไอ้ลาว ไอ้เขมร ไอ้หม่อง สิ่งที่น่าเป็นห่วงในอนาคตก็คือ อีก 20 ปีข้างหน้า ชนชาติต่างๆที่อพยพมา ก็คงจะเป็นเจ้าของกิจการกันหมด แล้วพวกเราก็จะกลับไปเป็นลูกจ้างของเขา เป็นลูกหนี้ของเขา เหมือนพ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเราหรือเปล่าเนาะ ทำไมล่ะครับ นี่คือคนไทยแท้ๆใช่หรือไม่ ทำไมคนไทยที่มีความรู้ มีฝีมือมีแรงงานที่ดี แต่ไม่สร้างโอกาส ไม่สร้างงานที่มีคุณภาพให้กับตนเอง งานหนักหน่อยท้อ ลาออก งานเหนื่อยหน่อย บ่น ลาออก งานมากหน่อย บอกค่าจ้างถูกไม่คุ้มค่า ลาออก น่าเป็นห่วง คนไทยที่รักสนุกรักสบาย ไม่อดทน ไม่พึ่งพาตัวเองชอบหรูหรา หน้าใหญ่ใจถึง ประมาณว่า ชิบหายไม่ว่าต้องการมีชื่อเสียง แข่งกันอวดรวย โดยการมีหนี้สินจนเป็นหนี้ท่วมตัว โกหกตัวเองหน้าชื่นอกตรม เลี้ยงลูกให้เป็นลูกเทวดา เลี้ยงลูกไม่รู้จักโต เสพติดวัตถุนิยม ขายที่ดินปู่ย่าตายายกิน ขออย่าให้เป็นอย่างนี้เลย คนไทยมีฝีมือ มีทักษะดี ฉลาด ไหวพริบดี เอาตัวรอดเก่ง คนไทยมีดี นำมันออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์กันเถอะ รักกันไว้เถิดคนไทย อย่าให้อีก 20 ปีข้างหน้า คนไทยต้องเป็นลูกจ้าง หรือต้องเป็นลูกหนี้ของคนต่างชาติใน AEC เลยนะครับ เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาบอกกล่าวเล่าแจ้ง เรื่องเล่าจากแฟนคลับ หวังว่าคงได้ประโยชน์จากการรับฟังอยู่บ้างนะขอรับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาแล้วนะ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ